สวัสดีค่ะ รุจิการเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็ได้นำวัตถุมงคล เป็นมีดหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพร วันนี้ก็ได้นำมารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธาในวัตถุมงคล ของหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะคะ เล่มนี้ก็จะเป็นด้ามงาฝักไม้ ด้ามงาลงอักขระไว้นะคะ ฝักก็จะลงอักขระไว้ทั้งสองด้านนะคะ เฉพาะใบก็ห้านิ้วนะคะ รวมด้ามฝักเก้านิ้วครึ่ง เป็นมีดหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพร ด้ามงาฝักไม้ เฉพาะใบก็ห้านิ้วรวมด้ามฝักเก้านิ้วครึ่ง สนใจก็ทักทายมาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ หรือแอดไลน์เข้ามาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิการนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รุจิการเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ